สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาแกะกล่องนะคะของที่ทางแบรนด์ Kongju นะคะ Kongju Laboratory นะคะส่งมาให้พิมพ์ทดลองนะคะมันเยอะมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะแค่แกะกล่องกันจริงๆเพราะพิมพ์เองก็ยังไม่มีโอกาสได้ลองเลยนะคะแต่อยากจะแกะกล่องให้ดูกันก่อนแล้วเดี๋ยวหลังจากพอเริ่มใช้ไปแล้วค่อยมารีวิวกันอีกทีถ้าอยากทราบว่ามันมีอะไรยังไงบ้างนะคะติดตามชมได้เลยค่ะของต่างๆที่ให้มาทดลองนะคะคือประมาณว่าให้มาตามที่อยู่ที่มีในโบรชัวร์เลยนะคะคือว่าตรงนี้หน้านี้ทั้งหมดเก้าชิ้นนะคะหน้านี้อีกสามชิ้นนะคะเป็นทั้งหมดสิบสองชิ้นเรามาลองค่อยๆไล่ไปทีละตัวกันเลยดีกว่านะคะอันแรก คือเนื่องจากทุกอันตรงนี้บอกอีกครั้งพิมยังไม่ได้ลองใช้มีถามไปบน Facebook บ้างแล้วเนาะบางคนบอกว่าดีมากเลิศมากป้าพลาดได้ยังไงไม่เคยใช้จริงๆแล้วไม่เคยรู้จักแบรนด์นี้มาก่อนนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะก็มาทำความรู้จักกันวันนี้แหละเนาะยี่ห้อชื่อ Kongju ตอนแรกที่ได้ยินเอนี่มันร้านอาหาร Kongju ที่ร้านเกาหลีที่อยู่ในโรงแรมแถวปทุมวันหรือเปล่านะคะเออเปล่าไม่ใช่นะคะเป็น เป็น laboratory ขาย product นะคะแล้วก็เป็นคลินิกเสริมความงามไปด้วยในตัวก็คืออันแรกอันนี้นะคะเป็น Wiper Brightening Mousse นะคะคือเป็นมูสใช้ล้างหน้าคือว่าพอปั๊มปั๊มออกมาปุ๊บก็จะเป็นฟองเลยนะคะคือล้างหน้านั่นเองตัวนี้เป็นตัว cleansing นะคะอันนี้ราคา ไม่แจ้งแถลงไขนะคะไม่ได้บอกมาแต่ขนาดบรรจุคือหนึ่งร้อยหกสิบมิลลิลิตรนะคะเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ย แบบนี้แล้วกันนะเขาบอกว่ามันจะ ละนุ่มละมุนต่อผิวไม่มีส่วนผสมของสบู่มี พี เอช เป็นกลางล้างเครื่องสำอางและสิ่งสกปรกระหว่างวันได้โดยไม่รบกวนผิวที่บอบบางเข้าใจว่าอันนี้เนี่ยคืออันที่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้แต่งหน้าอะไรแบบเวอร์เลิศสุดขีดนะคะสามารถใช้ตัวนี้ล้างเครื่องสำอางบางๆคุณได้เลยนะแต่อย่างที่บอกพิมก็ยังไม่ร้อนนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะคะเพราะว่ามันไม่ต้องปั๊มออกมาโชว์ นะคะอันที่สองนะคะตัวนี้ชื่อ ว่า เออให้ดูโลโก้เองนะคะหน้าตาประมาณนี้กล่องจะเป็นสีดำแล้วก็เป็นเนื้อด้านแบบนี้ทุกอันเหมือนกันหมดนะคะ ตัวนี้คือ Facial Moderate Sunscreen นะคะเป็นครีมกันแดดผสมรองพื้น ที่ปกป้อง ยู วี เอ และ ยู วี บี แต่กล่องเขาไม่เหมือนปกติปกติเราจะต้องแบบเปิดตรงนี้ใช่ไหมคะของเขานี่จะเป็นแบบนี้หมดเลยนะ เนี่ยงัดเปิดทางนี้ นะคะอันนี้เก้าร้อยแปดสิบบาทนะคะเปิดมาปุ๊บ ฟริง อะไรประมาณนี้ไม่ธรรมดานะก็คือขนาดบรรจุสามสิบกรัมนะคะ นี่สามารถดึงมาอย่างนี้ได้เลย ขนาดบรรจุสามสิบกรัมบนหลอดก็คือจะแบบไม่ได้มามีข้อมูลอะไรมากมายคือทุกอย่างเนี่ยจะให้อยู่ในนี้หมดแล้วนะคะรายละเอียด มหาศาลบานตะเกียงนะคะก็คือจะบอกว่ามันคืออะไรใช้อย่างไรนะคะแล้วก็ส่วนผสมคืออะไรบ้างนะคะซึ่งถ้าพิมคุยกับเจ้าของผลิตภัณฑ์มาเขาบอกว่าส่วนผสมของเขานี่ระดับเกรด A แล้วก็ผสมจริงให้ของจริงๆนะคะตามที่แบบว่าระบุบนผลิตบนกล่องบนฉลากเลยไม่ได้แบบว่าหลอกลวงกันนะคะคือประมาณว่าระบุว่าใส่มาสองกรัมใส่มาครึ่งกรัมอะไรอย่างนี้ไม่มีนะคะเขาบอกว่าเขาเนื่องจากเขาเป็นผู้ผลิตเองเนี่ยเขาก็สามารถที่จะใส่ให้เราได้เต็มที่นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ขนาดสามสิบมิลลิลิตรนะคะราคาเก้าร้อยแปดสิบบาทอันที่สามนะคะชิ้นนี้ อันนี้เป็น Pre-Fine June Toner นะคะนี่เป็นโทนเนอร์ จริงๆแล้วเนี่ยตัวพิมเองเนี่ยไม่ได้ใช้โทนเนอร์มานานมากแล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเนื่องจากได้ลองรับมาอย่างนี้แล้วมีคนบอกว่าดีเหลือเกินพิมต้องลองซะหน่อยนะคะ อันนี้ราคา เจ็ดร้อยแปดสิบ บาท ขนาดบรรจุ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ ของเขาข้อต่างคือเขาจะเป็นแบบ เปิดไม่ออก เดี๋ยวเขาไปเปิด บิดจนเหงื่อท่วมเลยนะคะ ปรากฏก็ยังบิดไม่ออกนะคะ แต่ว่าอันนี้ที่ของเขาเนี่ยเขาจะเป็นแบบสเปรย์นะคะ ที่เขาบอกมาเป็นแบบสเปรย์แล้วก็ให้สเปรย์ห่างจากผิวหน้า ยี่สิบ เซน เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่พิมพ์ เขาเรียกว่าเข้าแนวเข้าทางนะ ปกติพิมเป็นคนที่ใช้โทนเนอร์นะคะ แต่ก่อนเนี่ยพิมก็จะไม่ใช้สำลีแล้วพิมใช้วิธีแปะบนมือแล้วก็แปะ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 แบบนี้นะคะ เพราะนั้นอันนี้ของเขาก็จะคล้ายๆกันคือแบบว่าใช้สเปรย์เลย สเปรย์เสร็จก็มือแปะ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 แบบนี้ได้เลยเหมือนกันนะคะ อ่ะ มาดูลายต่อไปนะคะ อันนี้ Discover Skin Serum นะคะ Discover Skin Serum อันนี้เนี่ยเป็นเซรั่มนะคะ ที่เป็นเซลล์เนื้อเยื่อเลย เปิดเหมือนกันนะ เปิดอย่างนี้ เปิดทางนี้ เปิด วันนี้ยังไม่ทำอะไรตกนะคะ แต่มีอุปสรรคในการเปิดกล่องผลิตภัณฑ์เล็กน้อยนะคะก็เลยไล่เปิดให้ครบทุกกล่องเลย ตอนนี้ก็เลยเปิดแล้วหมดแล้วเลยนะคะ อันนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Discover Skin Serum นะคะ เขาบอกว่าอันนี้เหมาะสำหรับประเภทหลุมสิวรอยแดงจากสิวอะไรทั้งหลายนะคะ ขนาดเดี๋ยวให้ดูขวด ขวดจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ขนาด สามสิบมิลลิลิตร นะคะ ขวดก็ คล้ายๆกับเจนี่ฟีก <laughs> ขวดคล้ายๆเจนี่ฟีกนะคะ อันนี้ราคา ขวดละ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทนะคะ เขาบอกว่าช่วยย้อนเวลาให้ผิวหน้ากลับมาสวยใสยกกระชับเรียบเนียนอ่อนกว่าวัยนะคะ อันนี้รู้สึกว่าอยากลองทันทีพอบอกว่ายกกระชับเรียบเนียนอ่อนกว่าวัยนะคะ ชิ้นต่อไปนะคะ อันนี้ Magic Essence นะคะ Magic Essence ราคา หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ บาทขนาดเท่ากันนะคะ อันนี้เป็น ไม่รู้ว่าทากลางวันหรือทากลางคืนได้บ้าง น่าจะทาได้ทั้งกลางวันกลางคืนนะคะ Magic Essence ตัวนี้เขาบอกว่าช่วยกระชับรูขุมขนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะนั้นคิดว่าอย่างคงต้องทาอย่างน้อยตอนเช้าแน่นอนก่อนที่จะเริ่มแต่งหน้านะคะ น่าสนใจ น่าสนใจ เพราะเขาบอกว่าของเขากระชับจริง ปกติเนี่ยพิมพ์เนี่ยจะเป็นคนที่แบบ anti product พวกนี้มากเลย เพราะคิดว่าเฮ้ยคุณเกิดมากับรูขุมขนที่กว้างจะทำไงไปอย่างมากก็เอาไอ้พวกแบบ primer อุดลงไปอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้เขาบอกว่าเขา ช่วยได้นะงั้นต้องลองดูซะหน่อยค่ะ ท้าทายท้าทาย อันนี้นะคะ Hobak Skin Rejuvenating Essence นะคะ ช่วยผลัดเซลล์ผิวนะคะ ขนาด เท่ากัน สามสิบมิลลิลิตร นะคะ ราคา หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ บาท ขวดหน้าตาเหมือนกันอีกแล้วนะคะ ขวดหน้าตาเหมือนกันหมดเลย เดี๋ยวหยิบให้ดูสามขวด แรบเหมือนมีเจนี่ฟิกสามขวดที่บ้านเลยนะคะ สามขวดนะคะ หน้าตาเหมือนกันเพี้ยเพี้ยเพี้ย ขวดแก้วนะ แตกได้ <laughs> ต้องระวังนิดนึงนะคะ มาถึง ต่อไปนะคะ อันต่อไปนี้จะเป็น Facial with E Cream นะคะ เขาบอกว่าให้ประสิทธิภาพสูงกว่าวิตามิน E ทั่วไปถึง สี่สิบถึงหกสิบ เท่านะคะ ก็แม้กระทั่งกล่องทรงนี้นะ ตอนแรกผมก็คิดว่าจะเปิดข้างบนเปล่าค่ะ ก็เปิดเหมือนเดิมนะคะ เปิดเหมือนกันแบบนี้ แล้วข้างในเป็นกระปุกอันนี้นะคะ ราคา หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาท ขนาดบรรจุเนี่ย เข้าใจว่าน่าจะ ห้าสิบ มิลลิลิตร นะ อ่ะ สามสิบ เหมือนกันค่ะ เป็น สามสิบ นะคะ อุ๊ย แล้วเป็นแบบกระปุกแบบนี้ด้วย แบบกระปุกแบบเกาหลีอะค่ะ ที่เดี๋ยวนี้เขานิยมกัน คือใช้วิธีกดตรงนี้ลงไป แล้วก็ครีมมันจะพุ่งขึ้นมาจากจุดนี้นะคะ คือแบบไม่ใช่เป็นกระปุกประเภทที่แบบเราบิดบิดบิดแล้วก็เอานิ้วจ้วงไปแบบนั้น พิมไม่ค่อยชอบ พิมว่าแบบนี้ work มากๆเลย โอเค หน้าตาเหมือนกระปุก แต่ก็แบบว่าไม่กระปุกซะทีเดียวนะคะ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาท อันถัดมา อันนี้นะคะ watering เออโอเค watering and nourishing essence นะคะ เป็น essence ที่ช่วยให้ช่วยปลอบประโลมผิวนะคะ สกัดมาจากแตงกวาราคา หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ บาท แล้วก็ โอ้ <laughs> ฝาหลุดติดอยู่ในกล่องนะคะ ขนาดบรรจุ สามสิบมิลลิลิตร นะคะ เป็นหัวบรรจุแบบนี้เหมือนกัน กระปุกหน้าตาแบบนี้เหมือนเหมือนกันนะคะ เขาเป็นแบบสไตล์เดียวกันเลยเนอะ เพราะนั้นถ้าเกิดว่าคุณซื้อยี่ห้อนี้ไปเนี่ย คุณอาจจะต้องเขียนเบอร์ด้วยปากกาเมจิกแบบของพิมนะคะ เขียนเบอร์จะได้จำได้ ไม่งั้นมันหน้าตาเหมือนกันหมดเลย เดี๋ยวอาจจะลืมได้นะคะว่าอะไรเป็นอะไร อันถัดมานะคะ อันนี้ชื่อว่า Tri Action Peptide Serum นะคะ ช่วยจัดเรียงซ่อมแซมปกป้องคอลลาเจนในผิวหนังของเรานะคะ ให้อยู่ยงคงกระพันนะคะ ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท อันนี้ อ้อเป็นขวดคนละแบบนะคะ อันนี้ขนาด สิบห้ามิลลิลิตร นะคะ แล้วก็เป็น อย่างนี้ ฝาจุกกดๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ขวดของเขาทุกอันเนี่ยจะเป็นแบบว่าที่ทึบแสงนะคะ คือไม่ให้ แสงอาทิตย์หรือว่าแสงไฟอย่างเงี้ยเข้าไปได้ เพราะนั้นก็อาจจะประเภทมีประเภทเขาเรียก active ingredient ประเภทที่ถ้าเกิดว่าโดนแสงมากๆเนี่ยแล้วมันจะเสื่อมคุณภาพนะคะ อันนี้คือ คงครบเต็มที่นะคะ มาถึงสามตัวสุดท้ายบ้างนะคะ สามตัวสุดท้ายอันนี้ Eye Younger Cream <laughs> Eye Younger ถ้าเกิดช่วยให้สายตาสั้นไม่ไม่สั้นด้วยก็จะดีด้วยมากๆเลยนะคะ อันนี้ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทนะคะ เป็นขวดแบบนี้นะคะ ขนาด สิบมิลลิลิตร แล้วก็ตรงหัวจุกใครที่เคยดูพิมพ์รีวิวไอ้ของ บี เอส ซี มาก่อนนะคะ ที่มันจะเป็นจุกแบบนี้เหมือนกันเห็นไหม เวลาที่กดตรงนี้นะคะ แล้วก็เนื้อครีมเนี่ยจะพุ่งขึ้นมาที่จุกข้างบน ที่แพดข้างบนเห็นไหม แล้วถึงเวลาพอมันมาปุ๊บเราก็สามารถอย่างนี้ได้เลยนะคะ โดยที่แบบเราไม่ต้องเอานิ้ว แต่ก็แล้วแต่ละบางคนชอบอย่างพิมพ์เนี่ยปกติพิมพ์ใช้พิมพ์ก็บีบปื๊ดออกมาแล้วก็ นิ้วเหมือนเดิมนะคะ ความเคยชินน่ะ ความเคยชินนะคะ โอเค ชิ้นถัดมานะคะ อันนี้ หน้าตาสวยงามนะคะ อันนี้ชื่อว่า Solar Pearl Whitening นะคะ ก็คือแบบว่าเป็นผลิตภัณฑ์กลุ่ม Whitening นั่นเอง ราคา หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ บาท หน้าตาแบบนี้เคยเห็นกันมาบ้างอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่าอันนี้อาจจะ เขาเรียกว่าไงอะความ คุณสมบัติอาจจะต่างกันไปก็คือเป็นลักษณะเนื้อ pearl แบบนี้เลยเป็นเป็นขวดเดียวนะคะที่เป็นขวดใสแบบนี้ทั้งหมดตรงที่ทั้งแต่เปิดมาจะเป็นแบบขวดขุ่นหมดเลยนี่จะเป็นขวดใสให้เห็นเนื้อ pearl เก๋ๆบีบออกมาแล้วก็บีบเจ้า pearl เนี่ยเพี้ยลงไปบนหน้านะคะขนาดบรรจุ สิบห้ามิลลิลิตร นะคะอันนี้ก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะว่า whitening นะคะมาถึงเซตสุดท้าย เป็นกล่องแบบนี้กล่องยาวๆเป็นแบนๆตอนแรกคิดว่าตลับแป้งนะคะเปล่านะคะอันนี้เป็น Pure Vitamin C Powder นะคะวิตามินซีบริสุทธิ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเปิดออกมาอันนี้ราคา เก้าร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ขนาดบรรจุ ห้ามิลลิลิตร เปิดขึ้นมามันจะเป็นแบบนี้ค่ะเป็นเซตคือจะมี pure วิตามินซีแล้วก็ pure water แล้วก็มี dropper นะคะก็คือเรียกว่าต้องผสมกันจากที่อ่านเนี่ยคือบอกให้ผสมกันก่อนที่จะลงหน้าเพราะว่าคนหลายๆคนพอใช้วิตามินซีเสร็จอุ้ยผิวหน้ารู้สึกดีจังเลยแต่พอใช้วิตามินซีพอเห็นปุ๊บมันดีก็เลย up dose เลยนะคะใช้สองเท่าสามเท่ากลายเป็นว่าเริ่มแพ้กลายเป็นมีผื่นแทนนะคะเพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยเขาก็เลยแบบว่าช่วยผู้บริโภคโดยการที่ ให้มีการผสมกับ Pure Water นะคะเพื่อให้มันแบบว่าอ่อนโยนมากขึ้นกับผิวของเราค่ะกล่องเหนียวแน่นมากนะคะปิดแน่นมากถ้าเกิดว่าใครแอบมาเปิดของคุณตอนที่คุณยังไม่ได้เริ่มใช้คุณต้องรู้แน่ๆเขาปิดแน่นมากตอนกำลังจะเก็บกล่องไปทิ้งนะคะคือว่าที่เขาเป็นวิธีการแบบปิดปิดกล่องแบบแปลกๆเนี่ยค่ะเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้กาวในการติดกล่องนะคะทำให้กล่องเนี่ยกระดาษตรงนี้สามารถนำไปรีไซเคิลได้เร็วมากขึ้นและสิ่งที่พิมค้นพบก็คือข้อมูลที่อยู่ในนี้เนี่ยของผลิตภัณฑ์ของเขานะคะทุกชิ้นเลยนะคะทุกชิ้นจะให้ใช้ให้หมดภายในหกเดือนทั้งหมดเลยนะคะคือเข้าใจว่าคงใส่คงจะเป็นเห็นเจ้ากระปุกที่อยู่ทางฝั่งขวามือสุดไหมคะมันเขียนว่าหก
สิ่งที่ค้นพบ
เดือนหก หก เอ็ม นะคะก็คือเรียกว่าใช้ให้หมดภายในหกเดือนน่าจะเป็นแบบส่วนผสมสดทั้งหลายเนาะอย่างว่าแล้วก็จะมีวิธีการใช้นะคะทุกชิ้นเนี่ยสามารถที่จะทาบนผิวหน้าทั้งเช้าและเย็นนะคะยกเว้นไอ้เจ้าตัวกันแดดนะคะที่ทาเฉพาะตอนเช้าอย่างเดียวแล้วก็เจ้าตัวที่เป็น pearl อะค่ะที่เป็น Solar Pearl Whitening อะค่ะที่เป็นเม็ดๆจุดๆที่น่ารักน่ารักอันนั้นนะคะอันนี้เนี่ยจะให้ทาก่อนที่จะลงรองก่อนที่จะเริ่มแต่งหน้านะคะสำหรับไอ้เจ้าตัวนี้อีกอันหนึ่งที่เป็นอันที่วิธีใช้แปลกอันอื่นก็คือว่าให้เอาเนี้ยค่ะหลังจากผสมแล้วก็คือหยดลงในมอยเจอไรเซอร์ที่เราทาตามปกตินะคะเพราะฉะนั้นก็ประมาณนี้นะคะเอาละค่ะผ่านกันไปครบทั้งหมด สิบสอง ตัวจากที่มี list อยู่ในโบรชัวร์ตรงนี้ทั้งหมดแล้วนะคะก็เดี๋ยวยังไงพิมจะค่อยๆทยอยลองใช้เพราะมันเยอะเหลือเกินนะคะไม่รู้ว่าจะแบบว่า test หมดตอนไหนหรือว่า test จนเห็นผลได้ยังไงถ้าเกิดว่ามีตัวไหนอยากให้พิมทดลองพิเศษหรือว่ามีคำแนะนำในการใช้ตัวไหนหรือคุณเคยใช้ตัวไหนแล้วก็มีความคิดเห็นอย่างไรนะคะคอมเมนต์ไว้ข้างล่างหรือไปโพสต์บอกพิมพ์ที่ Facebook บ้างก็ได้ค่ะเพราะว่าแหมมันเยอะขนาดนี้ค่ะเลือกไม่ถูกเลยทีเดียวค่ะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากที่ติดตามชมกันจนจบแล้วเราเจอกันเร็วหน้าเผื่อคราวหน้าเราจะกลับมารีวิวพวกนี้กันบ้างนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ